เย้
วู
กลับ้มาที่ไทยไทย Mouth to Mouth นะครับในข่าวสุดท้ายครับผมที่พูดไปแล้วนะครับถึง
ครับ
พิธีกรหนุ่มของเรานะครับพี่วูดดี้ครับเขาได้โพสต์ใน
ครับป๋า
Facebook ขึ้นมานะครับพาดพิงไปถึงเพื่อนสาวหรือว่า
อืม
เพื่อนคนนั้นเนี่ยซึ่งหลายคนก็มุ่งประเด็นไปที่คุณมดดำนะครับก็มดดำอ่านข้อความที่วูดดี้โพสต์ปุ๊บเนี่ยตอนแรกเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยตกใจเหมือนกันนะ
ครับ อืม
ก็ต้องโทรถึงขั้นแบบโทรศัพท์ไปเคลียร์กับวูดดี้เลยนะฮะแต่ว่าประเด็นเนี่ยมันเป็นยังไงตกลงเนี่ยเรื่องที่วูดดี้โพสต์เป็นยังไงแล้วมดดำตอนนี้เขาเคลียร์ปัญหาตรงนี้หรือว่าเขาคุยกับวูดดี้แล้วจบสิ้นกันไหม
อือหือ ครับ
เป็นยังไงบ้างนะครับทางรายการเนี่ยเลยมี วี ที อาร์ มาฝากกันด้วย
ใช่ครับ
นะครับเวลาโพสต์เนี่ยอย่าพาดพิงถึงใครส่งเดชนะ
ไม่เคยพลาดพิงโค้ชเรื่องธรรมะตลอดเวลา
จริงเหรอ
ธรรมะคติสอนใจอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ถ้าอย่างพี่โพสต์เนี่ยพี่จะโพสต์เลยนะ
ทำไมฮะ
ดีเจที่จัดกับพี่แอมสุดน่ารักคนนี้เนี่ย
<laughs>
ทำงานได้ดีมาก
ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
ประชดครับพูดประชด
ตบอย่างนี้เลย
นะครับอ่ะไปดู วี ที อาร์ กันเลยครับ
I make them good girls go. I make them good girls go bad. I make them good girls go.
โอ้ก็คงไม่ตีกันรู้เรื่องปุ๊บโทรศัพท์ไปด่าว่าอีนี่เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะว่ามันเอ๊ะหลอกด่าฉันหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะช่วงขึ้นค่าตัวพอดีไงนึกออกไหมมันครบปีขึ้นค่าตัวบอกไม่ใช่เขาก็ไปทะเลาะกับเพื่อนอีกคนนึงแล้วก็พยายามถามว่าเป็นใคร ชนเพิ่งรู้มาได้เมื่อ สามสี่ วันนี้ว่าเป็นใครเนี่ยนะฮะ
แต่ไม่ใช่เราใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ฮะไม่สามารถตีมันได้ต่อให้มันด่าไงนอกจากมันเป็นคนจ่ายเงินเดือนอยู่มันเป็นคนดีฮะจบไม่สามารถตีได้
ส่งผลกระทบ ส่งผลกระทบต่อเราไหมครับพี่หลังจาก
เจอกันทุกวันมันคงตีกันไม่ได้เนาะแล้วก็ โดยโดยส่วนตัวก็ตีกันทุกวันอยู่แล้วแต่ก็คือเวลาตีกันถ้ามุดมดดำกับวูดดี้ตีกันรับรองว่ามันไม่มีมานั่งด่ากันอย่างนี้คือตีกันต่อหน้าเลยด้วยซ้ำไป เป็นมดดำหมดเลยไม่ต้องอะไรแม้กระทั่งพ่อตัวเองก็ยังบอกว่าเฮ้ยไปตีกับไอ้วูดดี้เรื่องอะไรบอกพ่อยังไม่รู้นะช่วงนี้ก็ตีกันทุกวันแต่ไม่รู้จะตีเรื่องอะไรรู้เรื่องปุ๊บก็เฮ้ย วูดดี้เป็นอะไรหรือเปล่าโทรไปหามันไม่ได้โทรไปหาโทรไปด่าเลยฮะว่าเป็นไง
ที่ที่ไม่ทะเลาะกันร้ายแรงอาจจะเป็นเพราะว่าเรายังทำงานอยู่
ไม่เคยเคยทะเลาะกันแบบว่าสุดๆคือไม่มองหน้ากันสองปีอะนะนึกออกมั้ย คือไม่มองหน้ากันเลยสองปีแล้วก็แบบว่าหลังจากนั้นก็ไม่เคยทะเลาะก็สัญญากันมาเลยว่าจะไม่ทะเลาะกันอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
พี่วูดดี้เขาเขาได้ขอโทษอะไรมาไหม
เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะพี่
เคลียร์เรื่องอะไรคะเรื่อง
เรื่องนี้ที่เกิดขึ้น
อ๋อด่าเลยค่ะไม่เคลียร์คือคือด่าว่าเป็นไรอะไรเงี้ย
พี่วูดดี้เขาได้ขอโทษอะไร
ขอโทษก็เขาก็ขอโทษหลังจากที่แบบว่ามันโทรไปปุ๊บก็เขาก็เปลี่ยนโพสต์เปลี่ยน
แต่ที่เขาโพสต์นี่ไม่ใช่เราใช่ไหมคะพี่มดดำ
อ๋อรับรองร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ค่ะรู้รู้ตัวแล้วค่ะว่าเป็นใคร
ใครยังไงบ้าง
อ๋ออย่ารู้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อินเสิร์ตหน่อยค่ะ
และนั่นคือเสียงยืนยันแล้วนะคะจากพี่มดดำของเราว่าข้อความที่พี่วูดดี้ได้โพสต์นั้นน่ะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัวเองเลย
ครับ ครับไม่มีอะไรนะครับเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วขอบคุณด้วยนะครับ
อืม
วี ที อาร์ จากไทยไทยคลับครับผม
ทีมงาน ครับผม
นะครับไปเก็บมาให้ด้วย
ครับและช่วงหน้าครับเราจะกลับมาพร้อมกับช่วง
นะฮะ
วี เจ จัดให้นะครับ จะเป็นเพลงอะไรคุณผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ
อุบไว้ก่อนไม่บอกนะฮะแต่ตอน่นี้ฟังเพลงเพราะๆกันต่อเลยครับผมจัดไว้ให้แล้วฮะ
ใช เชิญครับ